คลิปนี้ก็จะพูดถึงเวลาการตั้ง timer ในการรดน้ำนิดหนึ่งนะครับ เวลาไหนดีเหมาะสมในการรดน้ำตอนเย็นนะครับ นะช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งนะ ประมาณสี่โมงครึ่งครับ เป็นเวลาที่เหมาะสมในการ ตั้ง timer ในการรดน้ำนะครับ ช่วงเย็นๆนะ เพราะว่าถ้าเรารดตอนเที่ยงนี่ก็สูญเสียน้ำเปล่าๆนะครับ <laughs> นะก็ต้อง รดช่วงเย็นๆนี่จะ เหมาะสมนะครับ หรือไม่ก็ตอนเช้าๆนะครับ ที่เราจะตั้งเวลา รดน้ำนะ เช้าก่อนเก้าโมงนะครับก็ตั้งเวลา หรือไม่ก็ช่วงเย็นก็ประมาณสัก สี่โมงครึ่งห้าโมงอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเวลาที่ เหมาะสมในการ ให้ระบบมันรดน้ำโดยอัตโนมัตินะครับ นะอันนี้เรามาดูเวลาณปัจจุบันนะครับ ก็สี่โมง สี่สิบนะ นะสี่โมงสี่สิบ ออฟที่สี่โมงสี่สิบห้านะครับ นะ เดี๋ยวพอสี่โมงสี่สิบห้ามันก็จะหยุดทำงานนะครับ ก็เวลานี้เหมาะสมในการ ให้มันทำงานโดยอัตโนมัตินะ สักสี่โมงครึ่งสี่โมงสี่สิบนะครับ นะ สำหรับคนที่ ไม่มีเวลาก็ ตั้งเวลารดน้ำเช้าเย็นนะครับ เช้าก็น่าจะก่อนเก้าโมงกำลังดีนะ รดน้ำตอนเช้าก่อนเก้าโมงกำลังดีแล้วก็ ตอนเย็นก็รดสัก สี่โมงเย็น เนี่ยประมาณนี้นะ ก็ถือว่า จบ กระบวนการนะครับการ set up ติดตั้งระบบ โซลาร์เซลล์โดย ใช้ในการติดตั้งระบบ รดน้ำอัตโนมัตินะที่ ทุ่งนาป่าเขานะครับ <laughs> นะ บางที เราปลูกทิ้งไว้นะครับ เราไปทำธุระป่าปัง อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีเวลามาดูก็ ให้ระบบมันทำงานไปนะ มันก็น่าจะทำงานตรงเวลานะ ระบบมันไม่ขี้เกียจนะ บางทีตัวเราเองเราก็อาจจะขี้เกียจมารดน้ำนะครับ ก็ให้ระบบมันทำงานไป ใครสนใจสินค้านะครับ เดี๋ยวผมวาง ตะกร้าไว้ให้นะครับ สนใจสินค้า ติดต่อขอคำปรึกษานะครับ ส่วนตัว กดแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ โอเค แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ